สวัสดีครับผม เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่จุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรองผู้ป่วยเหมือนเดิมนะครับ ผู้ป่วยที่เข้ามาก็จะมาที่นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องมาทำประวัตินะครับ ก็จะมีโต๊ะ มีที่สำหรับไว้ให้นั่งนะครับ พักผ่อนนะครับ นั่งพักนะครับ นั่งพักครับผม นี่ครับ ก็จะมีแฟ้มนะครับ แฟ้มเอกสาร ทำประวัติไว้นะครับว่ามาวันไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่ เป็นอะไร อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร มาจากไหนนะครับผม เสร็จแล้วก็จะทำการวัดความดันนะครับ วัดความดันนะครับ ถ้าความดันเป็นปกติก็จะได้เข้าห้องนะครับ แต่ถ้าความดันสูงเกินไปนะครับ เราก็จะให้พักผ่อน ให้พักผ่อน ให้นอนพักผ่อนก่อนนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะกินกาแฟมา หรือว่าตื่นแต่เช้ามานะครับ ตื่นแต่เช้ามา เพื่อเดินทางมาครับ อยู่ไกลนะครับ บางท่านก็อยู่ไกล ตื่นแต่เช้าแล้วก็ซัดกาแฟมานะครับ มาถึงก็วัดความดันแดงแจ๋เลยนะครับ ทางทีมงานผู้ช่วยคุณหมอนี่ก็จะให้นอนพักสักแป๊บนะครับ ก็จะให้กินน้ำเย็นนะครับ กินน้ำเย็นแล้วก็จะให้เข้าไปข้างในห้องนะครับ ให้เข้าไปข้างในห้องนี้นะครับ นะครับ เข้าไปข้างใน จะมีเตียงนอนนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องนวดนะครับ พอนวดเสร็จนะครับ ก็จะพาเขาเข้ามาห้องนี้นะครับ มาประคบน้ำแข็งนะครับ กลไกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทำประวัติเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้เข้าห้องรักษา เข้าห้องรักษาแล้วก็จะพาเข้าห้องพัก พาเข้าห้องพักนะครับ ก็จะมีพี่ปูนะครับ ไปบอกอาการว่าเป็นอะไรอะไร เส้นเข้ากี่เส้นนะครับ เส้นเข้ากี่เส้น เส้นเข้ากี่เส้น ต้องรักษากี่วันนะครับ ส่วนโน่นนะครับ มาแล้วนะครับ นั่งข้าวอยู่นะครับผม เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับผม ถึงเมื่อกี้นี่นะครับ มาถึงเมื่อกี้นี่เองนะครับผม ผมก็นั่งอยู่ข้างนอกนี่ครับ ตอนเช้าๆครับ นี่ ดูบรรยากาศภายนอกไปด้วยครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ผู้ป่วยก็จะจอดใต้ร่มไม้ใหญ่ ต้นซำซาบ้านเฮานี่นะครับ ต้นซำซาบ้านเฮานี่แหละครับผม ต้นมันใหญ่นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ร้านนวดของเรานี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ บอกได้เลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ จะล้อมรั้วไปด้วยธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ ไม่แออัด อากาศตอนเช้านี้ตอนนี้กำลังดีนะครับ ตอนนี้กำลังดีลมพัดเย็นๆครับผม ลมพัดเย็นๆ ลมพัดเย็นๆนะครับ ผักออร์แกนิกของเราก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ กำลังสวยงาม กำลังสวยงามนานๆได้เข้าไปทำคลิปทีนึงนะครับ ทำคลิปเดียวนะครับ บางทีก็จะเข้าไปทำ YouTube ในนั้นนะครับ นี่นะครับ โอ้ผู้ป่วยกินข้าวเอาแรงก่อนนะครับ ดูนะครับ นู่น นั่งกินข้าวเอาแรงก่อน ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ อีกสักพักก็คงจะเริ่มปฏิบัติการนะครับผม เริ่มลงมือนะครับ เริ่มลงมือ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะเดินเข้ามาที่นี่นะครับ เพื่อวัดความดันนะครับ เพราะว่าต้องวัดความดันกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีผู้ป่วยนะครับ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มาหลายวันแล้วนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องความดันครับผม จนเมื่อวานนี้ต้องได้พาไปโรงพยาบาลที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โรงพยาบาลเอกชน ไปให้คุณหมอตรวจดูว่าความดันเป็นยังไง เพราะว่าวัดอยู่ที่นี่นะวัดความดันอยู่ที่นี่2 วันติด ความดันนี่160ขึ้นเลยนะครับ คุณหมอก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะให้เข้าห้องนะครับ ก็เลยพาเข้าโรงพยาบาลจังหวัดไปดูนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไปถึงก็ความดันลดลงนะครับ ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็เลยให้ยามา วันนี้ก็คงจะได้เข้าห้องรักษานะครับ พี่เขาเป็นกระดูกทับเส้นที่เอวและสะโพกนะครับ เขาเคยมารักษาที่นี่นะครับ เคยมารักษาที่นี่แล้ว1 ครั้งเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับ ก็กลับมาเป็นอีกสาเหตุที่กลับไปทำงานนะครับ กลับไปทำงานไปยกของนะครับ ก็เลยกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยรู้จักสถานที่แล้วนะครับ ก็เลยกลับมาอีก ก็เลยกลับมาอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็มากับภรรยาแล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับ มากับภรรยาแล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นี่ครับ ถ้ารู้จักสถานที่แล้วก็ไม่ต้องตามหาที่อื่นครับ เขารู้นะครับว่าที่นี่สามารถรักษาเขาให้หายได้ สามารถรักษาเขาให้หายได้ เขาจึงมา เหมือนผู้ป่วยหลายๆ คนนะครับ ถ้ามีอาการปั๊บก็มาปั๊บ โดยที่จะไม่โหยหาที่อื่น เพราะเขารู้ที่นี่สามารถทำให้เขาหายได้นะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนี่แหละครับ ที่นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เบอร์โทร 0803336761 0803336761 นะครับ จำเบอร์นี้ไว้ให้ดีนะครับผม จำเบอร์นี้ไว้ให้ดี จะได้ทักเข้ามาคุยอาการกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อาการเป็นยังไง เจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆ นะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ